ตัวเก่าตัวใหม่ตัวตัวใหญ่มีมีอยู่สามแต่ลูกมีอยู่ห้า
เออ
วันนี้พามาดูวัวครับ
นี่
นี่ วัวครูเอไม่รู้ เป็นรอยซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนดอกนี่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 เบิ้งนี่ตัวนี้
นี่ของผู้เอตัวนั้น
มีอยู่กี่ตัวเนี่ย
ใจสองเดือนแล้ววะนี่
ฮะ
ฮะ
กี่ตัวนี่มีอยู่กี่ตัว
ไม่ได้ติดแปด
ข่อยจำไม่ได้ต้องถามตะมืนมาง้อข่อยจักโต
โอ้ยเนาะ เป็นรอยซื้อมาแต่ตอนใดนี่เอามาเลี้ยงอยู่นี่นี่
ข่อยจำไม่ได้ข่อยต้องถามตะมืน
ฮะ เอาเงินที่ไหนมาซื้อนี่
นั่นนั่นคู่เอเหรอเนาะ
ฮะ
เงินข่อยแล้วเนาะ
ทำไมไม่บอกเลยทำอะไรก็บอกหน่อยสิโอ้โห
จะเดินตามหาไหม
ไม่ถามกันเลยอ่ะ
อืม
ตายแล้ว มีอยู่กี่ตัวครับหน้า
ส่วนทั้งรวมทั้งหมดแปดตัว
ฮะ ของกูเอ๋น่ะ
ของคุณเอมีอยู่ เท่าไหร่สี่ตัวหรือห้าตัวห้าตัว
กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัว
ห้าตัว
อืม
จะซื้อตัวเจ้าบาทเนี่ยซื้อมานี่
อืม
ซื้อมาตัวเจ้าบาท
ข่อยซื้อพอซ่อมาตัวละหกหมื่นห้า
ฮะ
หกหมื่นห้า
โอ
ตอ้นนี้เขา
ยตอนนี้มัน
เขาซื้อตัวจะบาทหูบอ
เท่าไหร่
สองสองหมื่นห้า
เออ ขาดทุนเลยแบบนี้ เจ๊งเลย
เนี่ยเดียซื้อมาจาก
เจ๊งแล้วมันจะขึ้นอยู่ราคาขึ้นอยู่
เนี่ยซื้อมาจากพ่อซอตัวนี้แหละ
อืม
ตัวนี้นะ
ใช่ตัวนี้แหละ
ตัวไหนตัวนี้ป่ะ
ตัวแรกเปลี่ยนดิ
ตัวนี้แหละ ฮะ
เราเคยเปลี่ยนกัน
ตัวแรกเปลี่ยนส้มปล่อยส้มปล่อยตัวนู้นหรือเปล่านู่นส้มปล่อยอยู่นู่น
มาดูใกล้ๆหน่อยตากล้องมาดูใกล้ๆนี่เออ ตากล้องเดินมาดูหน่อยตากล้อง
อืม
นี่ โอ้
โอ้
หืม เอ๊ะ
เอามาไว้นี่ นานหรือยังเนี่ย
นับเอาดิกี่ปี
สาม
กี่ปี
เออ
สามปี
สามปี
ตอนนี้มันขายได้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาตลาดตอนนี้มันยังเพราะว่ามันกระเตื้องขึ้นไม่รู้จะขึ้นหรือลง
อ๋อ
<laughs>
น่าจะขาดทุนเนาะ
ไม่ขาดหรอกกำไรมันทั้งนั้นเลย
อืม
ลูกมันไงลูกมันไงต้าถอยครับเออ
ตกใจหมด
ลูกมันไง
มีมีอยู่ตรงไหนไหมนี่
ฮะ
มีอยู่ตรงไหนอีกไหม
มี
ตรงไหนอีก
อยู่สายสอง
ได้สองกี่ตัว
สายสองอีกคอกหนึ่ง
กี่ตัว
น่าจะ น่าจะสี่ตัวนี้แหละ
สี่ตัว
แมน
อยู่นี่กี่ตัวนะ
ห้า
ห้า
อืม
เก้าตัว เก้าตัวซื้อน่าจะซื้อตัวละสองหมื่น เก้าสองสิบแปดโอ้แสนแปดเลยอ่ะ
เออข่อยว่าขาดทุนหรอกค่ะ ข่อยได้คืนอยู่
เจ้าซื้อตัวละ เอ้ย
เอ๊ะข่อยซื้อ
ตอนนั้นน่าสิตัวละสามหมื่นดิ
ข่อยซื้อแม่มันแค่
เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด
ข่อยซื้อแม่มันแค่สามสี่ตัวเอง
สองแสนเจ็ดพุ่น ตอนนี้ขายได้ตัวละสองหมื่น ขาดทุน
ยังยังไม่ขาด
อืม ยังไม่ขาดยังไม่ขาด
เนี่ย
โอ้ยถ้าถอยถอยถอยหนึ่งไม่รู้เขามันแหลมจนเนี่ย
ตัวตัวไหนที่พึ่งทับที่หนูซื้อจากน้องนุ่น
นี่นี่นี่
ไหนตัวไหน
เห็นบ่
ตัวนี้บอ
เขามันแหลมเห็นบ่นั่นน่ะ
ได้สิบสองเดือนแล้ววะ
อืม
มันบ่ขึ้นอีกแล้วไหม
เอ อ
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมีย
น่าคือขี้วัวเหรอ
อันนี้ของผู้ใด
ใช่ค่ะ
อันนี้ของยายมุน
โอ้ ของยิมุนได้ตัวเมียนะ
เออของยายมูลได้ตัวเมีย
โอ้
ของเอได้ตัวผู้
มันไม่กัดเหรอ
<coughs> อันนี้เอามามาเลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็ ประมาณสามปี
สามปีแล้วได้ได้ได้กี่ตัวแล้วอ่ะคนเลี้ยงอ่ะ
สามปีสี่ปีครับ คนเลี้ยงได้กี่ตัวละ
กี่ตัวแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
สาม
พ่อมันกัดไหม
ได้สามเหรอ
เออสาม
โอ้ได้ปีละตัวเลยนะ
แม่ทำไมมัน
ก็
โอ
ตาโตอะ
มันแม่มันไงก็แม่มีสาม
้
แม่มีอยู่สามตัว
ก็เราก็สลับกันไง
อืม
อืม
มันออกมาสามก็คุยเอซื้อไปตัวหนึ่งก็เหลือ
ได้ปีละตัว
อืม
สองออกมาใหม่ตัวหนึ่งสิบสาม
อืมนั่นแหละ
นี่ตัวหนึ่ง
อืม ตัวนี้เนาะตัวนี้แล้วก็ตัวนั่น
อืมตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเขา
อืม
ตัวนั้นคือไปแลกเปลี่ยนกับไอ้ตัวขาวอ่ะ
ใช่ส้มปล่อย แลกกับกับไอปีใหม่
ไอ้ปีใหม่ที่ว่ามันมันมันอ่ะ
เออ
ไปหายายหมู
ได้สามตัวแล้วเนาะได้ปีละตัวเนาะ
อืม
ก็ถือว่าถือโอเคอยู่ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรให้เนาะ อาหารอ่ะ
อาหารก็ซื้อฟางซื้อ อะลำมา
ไม่ได้ซื้อเหมือนหัวอาหารหมูหัวอาหารเป็ดไก่เนาะมันไม่ได้เปลืองเงินขนาดนั้นเนาะ
คลุกต้นกล้วย ไม่ไม่ไม่เลี้ยงธรรมชาติมัน
แม่
ค่ะ
เออพอได้อยู่
เลี้ยงธรรมชาติมันนี่
ยายมูก่อนนะ
เออ
ปลูกหญ้าให้มันกิน
ครับ ครับ ชื่ออยู่ เอา อันนี้ก็ครูเอเขาพามาดู
ว่าพาหนูไปหายายมู
ไอ้เขาซื้อไว้ตอนไหนก็ไม่รู้นั่นนี่
อู้เอาเด้อ
มรดกนี่
หนึ
บอ
ผม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามีอยู่ตรงไหนบ้าง
ง
ค่อยตามดู
ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่อง
นี่
นี่จะได้สองเดือนแล้วมั้ง
อืมตื่นแล้ว
ไปตาไปเลย
มามานี่มานี่เร็ว
อันนี้ก็ของ กลัวอะไร
มานี่มานี่มานี่มา
อืมอันนี้ก็ของเรา
มานี่
อืม
ทางมันมืด
อันนี้เขาของเราแต่ว่าทับลูกแรกให้ยายมูลก่อน
มานี่ อืม
ตัวนี้นะ
ใช่เนี่ย ทับลูกแรกให้ยายมูลก่อน
อื
ให้คนเลี้ยงให้ก่อน
ม <coughs>
แล้วเราค่อยเอาลูกสอง
ตอนนี้วัวมันแพงไหม
กระเตื้องขึ้นลงขึ้นลง
บอ
ทั่วตลาดมันคือคัก
โอ้ถ้ามันถ้ามันขึ้นนี่ ถึง ราคาแพงๆนี่ขายหมดเลยเนาะ
แหมยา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 
ตื่นตื่น ในไอ้สาวที่มันที่มันที่มันออกคู่กันมา ตัวไหนของยายมุน
นี่ดิ นั่นดิ
ไหน
ไอ้ตัวนั้น
ตัวข้างในนะ
เออตัวใหญ่
อืม ตัวนี้กับตัวนั้นใช่ไหมคะตัวนั้นของยาย ทับยังนะ
ยังยังยัง
โอ้ยังมาทับมันใหญ่เนาะมันใหญ่แห้งเนาะ เออ
ไปเห็นแล้วไป
เผาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ฟัง
ห้ามเผาห้ามเผาตอนนี้ห้ามเผาใช้แต่ไฟอันนี้ก่อนนี่ นี่ใช้แต่ไฟไล่ไล่แมลงก่อนสีแดงแดง ไฟไล่แมลง วันนี้มารับขวัญหลานนี่มาดูหลานน้อยนี่ นี่ออกมาแล้วหนึ่ง
มานี่มา
ไหนไหนไหนตัวไหนหลาน
ไหนตัวตัวไหนที่ใกล้จะ
มานี่
น้อยลอง
คลอดแล้วนี่นี่
มา
ลองซูมไปดูดิ
นี่มานี่นี่
นี มารับขวัญหลานน้อยนี่หลานน้อยเป็นเด็กผู้ชายชื่อเด็กชายอาทิตย์
ตัวไหน
นี่เด็กชายอาทิตย์ นี่แหละหลานน้อย เด็กชายอาทิตย์
มานี่เร็ว
อืม อันนั้นตัวเมียเด็กหญิงอะไรน่ะนะ เด็กหญิงอะไรน่ะนะ นี่เด็กชายอาทิตย์นั่นเด็กหญิงอะไร หืม <laughs> ไหนไก่ที่ออกไปออกอะไรจากตัวนี้ก็คือตัวไหน ที่สิออก
แม่วัวมันกัดไหม
หมดแล้ววะ
หื
หมดแล้วตัวนั้นนั่น หมดมันว่าท่านได้ทับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันทองไล่กันกับตัวนี้ไหม ตัวไหนที่มันทองไล่กันกับตัวเนี้ย
หมดแล้วแล้วหมดแล้วตัวนี้ว่าท่านได้ทับ
บอ
ตัวนี้ตัวนี้ว่าท่าน ตัวนี้ลูกมันตัวนี้
อ๋อ อืม
ท่านได้ทับ
ยังไม่ทับบ่
ทับแต่ตัวนั้น
ก็ดู
อืม
ยัง
ปีนี้คุณให้มันใหญ่ก่อนให้มันอ้วนก่อนค่อยๆทับ
เออ ให้มันอ้วนแล้วค่อยทับ อืม
คันราคาขึ้นขายเลยเด้อลุงเด้อ น่าบอกผมเด้อ คันราคาขึ้นบอกผม
ไกล
อันนี้คู่กับอันนี้
อืม
เนี่ย
แล้ว
ตัวนี้ก็ตัว
ใคร
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
นั้นออกก่อน
ใครที่
นะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
ขี้เกียจเรียนจะให้เลี้ยงวัวได้นี่
ตัวนี้นะ
เออ
ตัวนี้ลูกมันตัวนี้
เอาวะ
อ๋อลูกตัวนั้น
ฮะ
เออ
ใครขี้เกียจเรียนให้เลี้ยงวัว
ลูกมันบัก บักเพิกหน่อยนี่
นี่
อ๋อบักเทิกน้อย
เออบักเพิกหน่อย
เลี้ยงวัววะ
อันนั้นลูกตัวนี้บอ
หืม ฮะ
อันนั้นลูกตัวนี้
อืม
บ่เลี้ยง
อันนี้ตัวแม่ล่ะ
นะ
ตัวแม่ลูกตัวไหน
ปิ๊บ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 
พูดตัวแม่ทางไหน
ปิ๊บปิ๊บ
ตัวแม่นั่น
ปิ๊บปิ๊บ
ลูกอีนี่
อ๋อ
นั่นคนเลี้ยงวัวนี่มันบ่นี่
ลูกนี่
อืม
ตัวแม่นะ
เลี้ยงบ่
เลี้ยงไหม
ไม่
โอ้
ตัวแม่ลูกอีนี่
ไม่
อย่าอย่าชนกัน
นะ
อย่าชนกันอย่าชน
ใกล้บ่ได้เลยเพิ่น
เอาผมก็ไม่รู้หรอกมีตรงไหนบ้างคุณเอเขา
กัน
เอามาเลี้ยง ให้คนอื่นเลี้ยงแบ่งกัน
อืม
แบ่งลูกกันเนาะ
แม่น
ครับ เอครับ วันนี้พาลูกๆมาดูครับ
แม่เวลาไก่เข้ามามันจะชนไหม
หืม
ไม่ชน
ออกลูกใหม่นู่น
ไม่ชนหรอก โอ้
โน่น
เออ
ไป
ไป
ไปลาทุกคนเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ
ไปเถอะอืมมารับขวัญหลาน
นี่เดี๋ยวไปเล่นไฟทีละ
ไปบ๊ายบาย